โอเคไหนวันนี้จะไปไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะไป งานฉลองที่เพื่อนได้ PR
อืม
ก็คือ PR approve
คือเพื่อนคนนี้ชื่อว่าโทนี่นะเป็นเพื่อนอีฟที่ผมว่านี่น่าจะเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของอีฟที่นี่
ใช่ ก็คือ
ก็
เขาเนี่ยอยู่มาประมาณ5-6 ปีละ คือโทนี่มาอยู่ที่นี่5-6
อืม
ปีแล้ว แล้วก็เพิ่งจะ เหมือนเดินเรื่องของ PR อะไรเงี้ย เพราะว่าคะแนนถึงแล้วอะไรเงี้ย เหมือนทาง government เขาก็ส่งมาเชิญแล้ว เข้าใจไหมว่าเออเนี่ยคุณสนใจที่จะสมัคร
อืม
PR ไหมเพราะว่าคะแนนคุณถึงแล้วอะไรเงี้ย โทนี่ก็ทำเรื่องแล้ววันนี้ก็คือ
อืม
PR approve แล้วนะคะ
อืม
เราก็เลยจะไปแสดงความยินดีเนาะเพราะว่า
คือนี่ต้องเล่าตั้งแต่เกริ่นก่อนเหมือนโทนี่มีแฟนใช่ไหมแล้วแฟนโทนี่เนี่ยเขาก็เลยชวน
อืม
เพื่อนเพื่อนทุกคนมาเซอร์ไพรส์โทนี่
ใช่
แต่ว่าไม่รู้ไปคุยกันในท่าไหนคือสุดท้ายแล้วโทนี่ก็รู้อยู่ดีว่ามีจะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่าโทนี่ก็บอกว่าเหมือนกับก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรตอนแรก
อีฟเองแหละ โทนี่บอกว่ารู้แค่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าเออจะเป็นอะไรโทนี่ถามเลยว่าสรุปเป็น brunch หรือว่าเป็น high tea
อืมมันก็ดีแล้วที่เขารู้นิดหน่อยแต่ว่า
หนูก็เลยแบบว่าหนูก็ทำอะไร อื
เออ
มหนูก็เพราะว่าหนูเป็นคนหลุด ว่าเอ้ยโทนี่เจอะทักมาวันเสาร์เนี้ยว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งโทนี่ก็บอกว่าเฮ้ย ฉันคิดว่านั่นน่าจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะ <laughs> แล้วหนูก็แบบว่าแล้วคือตอนที่เจทักมาอยู่กับโทนี่พอดีแล้วก็แบบว่าเอ้านึกว่าจะแบบชวนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอ้าวตายแล้วจะแก้ยังไงดีแล้วโทนี่ก็บอกว่าแต่ว่าไม่เป็นไรฉันน่ะรู้มาแล้วนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
โทนี่เป็นคนเกริ่นกับเจว่าแบบว่าเออเนี่ยเหมือนแบบว่าได้ PR แล้วอะไรเงี้ยอยากจะแบบ เหมือนแบบ celebrate ความสำเร็จนี้อะไรเงี้ยที่แบบพยายามมา5 ปี เออก็เลยแบบว่าอ๋อโอเค so I'm not gonna say anything ก็เลยบอกโทนี่อย่างงี้ว่าโอเคงั้นฉันจะไม่พูดอะไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็คือโทนี่ก็ให้เจจัดการทีเนี้ยเจก็เลยแบบว่า บอกว่าชวนแต่คนที่สนิทของโทนี่เพราะเหมือนโทนี่อยากให้มันเป็น private แบบว่า แบบ close friend อะ
อืม
เข้าใจไหมแบบอยากให้เป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆมานั่งคุยกันมาแบบมาเจอกันอะไรประมาณเนี้ยก็คือคิดว่าไม่เยอะนะ ไม่ได้เยอะไม่ได้แบบชวนทุกคนอะไรเงี้ยที่รู้มาคือมีประมาณ7
อืม
คน
โอเคถึงแล้วเอานี้บังวะเอานี้บังวะ
ทำไงดีวะเออเอานี้ฟังแล้วกัน
บังบังเออเออ
อะไรอ่ะ
แล้วเขาจะไม่เห็นเค้กอีฟเหรอ
นี่นางอยู่นี่
อ๋อเราเห็น Hey oh sorry
Arugula salad, right?
Oh yeah
You could do. Nice. Okay, I guess this isn't really a thing in this situation, but.
Congratulations.
Congrats on your PR.
Happy birthday.
The wind's making it difficult, but there's something there.
Okay, perfect.
Happy PR to you. PR to you. Happy permanent resident to you. To Tony. Happy permanent resident to you.
So should I make a wish?
Yeah.
Citizenship.
Next step. Next step.
Next step, next step. Oh my God, it's really dripping.
One, two, three.
คือ
Thank you.
Am I really gonna do it? I'm nervous.
I think it's hilarious. Do it.
Oh, that's so cute.
No, for sure.
You can flex it 'cause I don't have
I know. Yeah, definitely. Black it out.
Oh, it's like this?
It's like this. It's just a card.
And
7 years of
how did
ตอนนี้เราออกมาจากร้านอาหารแล้วครับตอนนี้ คือวันนี้เหมือนร้านเขาวิวมันสวยมากเนาะ แล้วก็แบบว่า คือตอนนี้เขามีงานแต่งงานข้างหลังนี้แบบวิวสุดยอด
Oh, in Vancouver, right?
เขาก็จะมีข้างในแบบข้างนอกแล้วก็มีทั้งข้างในนี้เลยอะแบบครึ่งร้านอะเขาจัดงานอันนี้เลย งานแต่ง แล้วในขณะที่ทุกคนเขากำลังตอนนี้กำลังรอเพื่อนอยู่ครับ แต่ว่าอมกำลังดูแมนยูอยู่ เห็นป่าวะอันนี้เป็นแมตช์pre-season กับอาร์เซนอลนะแมนยูกับอาร์เซนอลวิวสแตนลีย์พาร์คตอนนี้สวยมาก และใช่ครับเราต้องเดินลงไป แต่ว่าตอนแรกอมนั่งรถ Uber ขึ้นมาแต่ว่าเดี๋ยวตอนลงอาจจะต้องเดินลงไป ก็จะทุ่นแรงได้เยอะ
Jim said he wants 300.
ไป อันนี้มันเป็นสุดสวยมากครับ อันนี้เป็นเหมือนสระว่ายน้ำแบบกลางแจ้งที่ติดอยู่กับทะเลอย่างเงี้ยแล้วคนเขาก็มาปิกนิกกันอะไรเงี้ย แต่ว่าคือวันนี้จะพิเศษพิเศษหน่อยหนึ่งครับ ทุกคนก็คือ วันนี้มันจะมีงานพลุที่แบบเป็นวันสุดท้าย แล้วก็เป็นวันที่น่าจะเป็นแบบใหญ่สุดๆ เพราะว่าอันนี้เป็น UK จัด คิดว่าคนที่มาอยู่ที่นี่ก็อาจจะไปดูพลุกันครับวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าแน่นไปหมดเลย พวก English Bay หรือว่า beach แถวนี้จะแน่นหมดเพราะว่าเขาจุดพลุตรงแถวๆนั้นนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ตรงด้านนู้น แต่สระว่ายน้ำวันนี้คือน่าเล่นสุดๆเลยครับ อยู่ตรงสแตนลีย์พาร์ค โอ้สุดยอด
You need washroom? You wanna go washroom?
No, but I was sitting there sitting there.
I'm good. โอ้นี่เขาก็มีเป็น
Attention in the pool, please. Attention in the pool. The time is now 5:30, and this swim session has ended. Please swim to the nearest gate to leave the pool.
ไม่เห็น เดินมาฝั่งนี้เลย
เออเราไม่เคยเดินมาตรงนี้เลย
Change at the outside the facility. Thank you. Have a nice evening.
สุดท้ายนะครับก็เดินไม่ไหวต้อง Uber นะครับ แล้วก็จะได้ดู บอลอย่าง happy นะ